อ่ะ อันนี้คือ เป็นน้ำหนักตัว body เปล่าๆนะครับของเรือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอาเรือลองหน่อยนะครับ น่าจะทะลุแล้ว แต่ก็ โอเคนะตอนนี้เสมอเพราะเวลาเรานั่ง มองแล้วเรือลงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุมให้ แต่ก็โอเคนะตรงไม่เลย ก็คือตอนนี้ เรือเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยอันนี้ตรงแล้วนะครับก็คือเรือยืนน้ำเนี่ยตรงนะครับ เรือยืนน้ำตรงแล้ว ลักษณะของหัวนะครับตอนนี้เนี่ยด้วยเรือเปล่าเนี่ยตอนนี้คืออยู่ในระนาบเสมอนะครับหัวเชิดนิดนึงนะครับอยู่ในระนาบเสมอ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เรา นั่งเรือแล้วก็โหลดของเนี่ย มันจะหนักที่ท้ายนะครับเพราะฉะนั้นหน้ามันก็เวลาเราใช้งานจริงหน้ามันจะเชิดนิดนึงนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการไหลนะครับ การไหลของตัวเรือนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพุ่งไปข้างหน้านะ อันนี้คือเรือเปล่านะครับยังไม่ได้ใส่โฟมแล้วก็ยังไม่ได้ฝาบนนะครับเดี๋ยวพอเราใส่โฟมกับฝาบนไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเพิ่มอีกนะครับแต่ว่าจะพยายามคุมให้ได้ที่ ไม่เกิน30กิโลซึ่งคนเดียวเนี่ยสามารถ ใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่า จะ ได้ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็การวิ่งเนี่ยจะลักษณะการวิ่งตรงนะครับ จะเป็นลักษณะของการวิ่งตรงเพราะว่า ด้วยสรีระของเรือเนี่ยมันจะมีครีบบังคับน้ำนะครับเนี่ยมันจะมีครีบบังคับน้ำเนี่ย3ลอนเลยนะครับมันทำให้การวิ่งของเรือเนี่ยมันค่อนข้างตรงนะครับ นะ โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนที่ ปิดฝาบนแล้วกันนะครับ